ถ่ายซื้อง่ายเนาะต้องเป็นตากล้อง
สบายดีพี่น้องอาจารย์อยู่ทางหลังพี่น้อง เป็นเมืองกองไงอึ้งเด้อพี่น้อง
สวัสดีปะลุงก่อนไว้
ได้ไปลงแน่
ปะลุง สบายดีปะลุงไหมสบายดีปะลุงนี่นะสบายดีปะลุงสบายดีปะลุง
ปะลุงมาเห็นเจ้าอยู่ทางพ้น
อยู่ตรงนี้ไปไป แล้วสบายดีไหม สบายดีสบายดีลุงพูดสบายดีปะลุงสบายดีปะลุง
มันมืองามยำดีเลย
แม่น
มือเดือน3มองใหม่ซ้ำค่ำพี่น้องหรือว่า เป็นมือที่เปิดประตูเล่าเข่าอะไรแต่เขาบ่มีเล่าเข่าเขาบ่ได้เปิด
<laughs>
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยรอได้มื้อนี้ได้อพี่น้อง
รอบ่
<laughs> ย่อรอแล้วเนาะ
ทางไปพี่น้องมีทางไป
กินข้าวป่ามันก็
แต่ละมื้อเข้าป่ามันนี่สิ สิไปใช้ไปติดตามเบิ่งนำกันพี่น้อง พุ่นแล้วลงหน้าหรือบ่
แม่นนะลงสองสามถังเลย
ลงแล้วเนาะตามผิดของประเพณีทางบ้านแม่แหละสิมีเหล้าไห้ไก่โตแล้วก็ สิตีก้องกองนะกองในตุ้ม
แม่นบ่
บ้านอ้อมหยัง
เอิ้นใส่ย่าแล้วลูกตลอดปลอดภัยเลย
บ่อนพวกบ่อนลุงยมไปเที่ยว บ้านแม่พวกม่วน มื้อนี้ได้ กินสิ้นกินข้าวแบบบุญประเพณีแหละแต่เฮาบัดบ่ได้เปิดประตูเราเข้าเฮาบ่มีเราเข้าก็บ่ได้เฮ็ดนำเขาแล้วก็
ไปกอง
มีผ้าเข้าผ้าน้ำข้างแน่ได้ตามแม่อยู่ แต่เฮาก็บ่ได้เฮ็ดทั้งป้าเพิ่นเฮ็ดบ่ได้เฮ็ด
จักแหละ
เฮ็ด
ไป
โอเคพี่น้องเฮาสิไปนะมื้อนี้สิไปในเมืองพี่น้อง มีข่าวดีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนำกัน ว่าข่าวดีหยังเนาะไปฮอดเซโนจังสิ ตัดภาพแล้วก็สิบอกนำหลังว่าไปเบิ่งนำกันว่ามีข่าวดีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ว่าอื่นสิไปหยังมื้อนี้ไปติดตามกันไปนำกันกัน4คน2คนบางเฮียนเอื้อกับอ้ายถือเข้าไปกิน ทีมงานเฮาพี่มือกล้องเฮามากิน
สบายดีใหม่เด้อพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
บายดีสองเที่ยก็ได้
สบายดีปะลุงไหม
พอแล้ว บายดีอีกก็ได้
เข้าตลาด
เข้าตลาดโอ้เข้าตลาดทักทายก่อนแหละพี่น้องเอ้ย นี่
ดินรถ
<laughs> ถามหาเงินกับรถมื้อเช้ายังขี่ดีๆอยู่พี่น้องไปเติมลม เติมไปให้หัวบัดนี้
เช้าทางล่างพี่ไปสูบทางล่างไปเติมลมอีกทางนั้นหน่อยหนึ่งเป็นอีกพี่น้อง
สิบุกไปต่อทางหน้าพุ่นแล้วเนาะ
สิไปพุ่นหรือสิไปจอดไปอันนั้นพุ่น
เฮาก็สิไป รับเขาดีแหละมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
มาน้อยคือเก่า
ฝากเงินมาให้เด็กๆซื้อกระต้มขนมคือเก่าแหละพี่น้องที่เพิ่นอุปถัมภ์ค้ำซุมสู้เนาะมาแต่ตลอดจนเท่าปัจจุบันพี่น้อง
ป้าบ่ซอย
เพิ่นก็ยังบ่ลืมบ่ปะลูกหลานคือเก่าพี่น้องเนาะ เฉพาะเงินเดือน YouTube เฮาก็หลายเดือนยังบ่ทันได้พี่น้อง
เป็นปีแล้วบ่
<laughs> จนลืมแล้วพี่น้องเอ้ย แต่อาอึ่งก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะก็
ลืมข่าวแล้ว
ฮอดยามได้มันสิได้เนาะสะสมไปก่อนพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็วิวบ่ได้ค่อยขึ้นบ่ได้ไปไสแน่พี่น้อง ไปขึ้นน้อยขึ้นปอตัดไม้ตัดตอกนะ ไป สิเดินทางไปเลยพี่น้องบ่เว้าหลายอย่าห่างเฮาสิตัดภาพไปฮอดเซโนเลยเฮาสิถ่ายอีกเทื่อหนึงเนาะพี่น้องเนาะ
บางอย่างนี่หมด270,000บาทนี่มาบวกใส่ตัวนี้อีก
เจ้าอย่าขี่มันแล้วเจ้าต้อง
ย่างเนาะ
อันนั้นมัน
ประหยัด
อันตัวน้อยว่านี่ว่าอันตรายเด้เขาบ่เปลี่ยน
เปลี่ยนยางใน
บอส จับหัวจับหางเลย
40,000 เท่ากันนั่นแหละ เฉพาะเขาจะบ่อยากจอดมันก็ได้เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถอย่าขายใส่นำ กัดเพื่อสิได้เนาะค่าจอดว่า4-5,000หรือ10,000ของมื้อมันบ่คุ้มบ่ได้แม่นของเขาแหละ คันฮอดจอดมีแต่หัวแล้วเปลี่ยนรถ
จึบตัวฉลามเนาะจ้าเนาะ อันนี้ผาด
เคนเอาเนาะ
แล้ว
เราก็เลยให้ได้มาจอดห้าเตนาอยู่นี่อีกเนาะเตนา
เอ้ยติดเลย
ตั้งแต่มาแต่เฮือนช่องจุเลยจอดเลยนะ
บ่ ติน บ่แล้วทักทายก่อนเด้ก็ดีแหละเจ้าไปบ่มีบ้านคนแห่งอุปสรรคจอด
ค่านั่นรถ อันนั้นแหละยังวะ
ก็เลยเปลี่ยนยางเลยซะหาต่อ
น้ำมันเป็นหมดพอดีนะฮะ
เอาให้มาส่ง
โจ่งรถ
ซ้ำในดองสิไปใต้ทูบน่ะหินหมดแหละกูใต้อยู่ดีๆก็ไฟยังเต็มอยู่ในดองทักทายทักทายก่อนเอ้าอันนี้คือกันแหละ
มือเศร้านี่
ขี่อยู่ดีๆนี่
เอาลิงมือเศร้าในทางล่างไหนอันนี้ทางหากไหน
สิ <laughs>
จังว่าจิกจิกจิกจนสวยนี่นะเจ้าบูจัก
ไป
สองอย่างเลยเดี๋ยวนี้นะ
สิเล่นบามึงบ่ว่าอยากได้หยังบ่ยันปากนะ
ผมแก๊กไปผมแก๊กกระเป๋าพวกมือเศร้า
ไปบอกเจ้าของเฮือนเขาไปคำคูณ
เจ้าของเฮือนเด้อร่ำรวยร่ำรวยไปใส่แหละ
ใช่ดองใบ
เพื่อเจ้าของเฮือนไป
ผู้ ผู้ยายผู้ยายดอง ผมมกขอบใจเด้อในดองเด้อ สุขมันร่ำรวยคำคูณผู้เปิดประตูเราเข้าไปก่อน <laughs> โดยเอา ได้สองเหล้าปีหน้า
เนาะเปิดไว้เนาะ
โอ้เหล้าพี่น้อง หรือเหล้าให้ไก่โตตามฮีตของประเพณีแหละนี่
เนาะเมื่อก่อนที่สิเปิดจ้ะ
กินแล้วแซวนี้บัดนี้บอกลูกไผ่เพิ่นก็พอละคำคุณเอาไป เดือนสามใหม่สามคำภาพมาหลังจากที่ เติมน้ำมันแล้วก็แวะปั๊ม เรียบร้อยบ่ ไปบัดนี้ พาเพิ่นเข้าห้องน้ำห้องในแล้วก็สิ เข้าตลาดพี่น้องเอ้ย พอดี1 โมงพอดีเนาะตอนนี้ 12:58ก็ยังดี ที่ว่าแวะกินข้าวเฮือนลูกหลานเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ เฮ็ดบุญตามประเพณีแหละเดือน3ออกใหม่3เข้า3ค่ำเนาะแล้วก็ไขประตูเหล้า ประตูล่างและไผมีเหล้าเข้าเหล้านำกันเนาะตามฮีตของประเพณีเคยเฮ็ดแต่ละปีพี่น้องเนาะ ก็เฮาก็สิบ่ได้กินข้าวเที่ยงอยู่เซโนเลยแต่ละเทื่อเฮาไปกินข้าวเที่ยงเซโนแต่มื้อนี้เฮาก็กินข้าวเที่ยงนำลูกหลานเนาะค้ำคูณเฮือนดองเพิ่นนั่นแหละเนาะ เฮือนตะดองว่าง่ายๆเนาะเฮือนปู่ย่าของ ลูกหลาน ของลูกป้า ไปพี่น้องเพื่อบ่ ยันมันค่ำมันมืดเนาะยันตลาดเขาปิดแน่เฮาสิซื้อเครื่องอยู่ของกินแน่เมื่อแน่เนาะ ให้มันทันรอบเช้าเนาะ 2-3 โมงเดี๋ยวเขาสิย้ายไปขายตลาดแลง พาเด็กๆเข้าห้องน้ำแล้วสิเดินทางต่ออีกพี่น้องเอ้ย ยังลิ้น มื้อนี้พาวแน่พี่น้องเอ้ยเฮามาสวยแน่เพราะว่ารถก็ สอแต่เช้าปะ มื้อหน้าจังเล่นโลกปะ มื้อหน้าจังมาเล่นปะ ยันมันค่ำโลกปะ
มาเร็วนะคำแล้ว
อยู่กระตามันยันเฮีย
นี่กระตานี่ลูก
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เข้าตลาดเข้าตลาดยังตลาดปิดลูก ฝรั่งบ่ ตัดภาพมาฮอดตลาด เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮาก็สิไปทำการเป่าเงินจากผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ ทางป้าน้อยจากฝรั่งเศสพี่น้อง เป็นเวลาบ่ายโมงตอนนี้ มาบัดนี้เปลี่ยนใหม่เนาะ
เพลงใหม่เนาะ
หรือเพิ่นสิย้ายไปทางอื่นบ่ ดี ดีแต่หั่นเรายังบ่ทันย้ายไปทางอื่นพี่น้อง <laughs> สบายดีป้า เอา กำลังถามมา โดย300,000เนาะ ขอบใจหลายเด้อป้าเด้อ
ขอบใจขอบใจ
อ่ะ
อะไรนะ
อ่ะ ผักเฮามีดิผัก ผักหอมผักหอมรวม ต้องประกาศเขาทางหน้า โอเคเอากิน200,000ก็จะได้6,000 ลดเลยเนาะ6,000นะลดเลยซะ <laughs> ลดมาได้ละเครื่องแพงของมื้อนี่เนาะ
มีแต่แนวแพง
มีแต่แนวแพง
เงินล้าน
บ่ ได้แต่ผ้าห่มนวมมันสองผืนบ่ยาย ได้มาแล้วก็ซื้อเครื่องพี่น้องเอ้ย
แม่น500,000บ่
พักเอาใส่
มาจ่ายไวว่าลีโต
บ่ เอาถังน้ำก้อนมาถังน้ำแข็งมาเดี๋ยวซื้อน้ำแข็งใส่เดี๋ยวเครื่อง บ่แล้วบ่เสือเอาใส่กระติกก็ได้อะตัวใด บ่พอใส่น้ำก้อนก็บ่ใส่
อันนี้ก็ใส่ในพวกนี้
พวกผักก็บ่ต้องใส่เราใส่อันนี้ไว้ มีหวดน้ำแน่พี่น้องเลยหวดหนึ่งเข่าน้ำแน่หลายอย่างเดี๋ยวมาสรุปกันอยู่เฮือนพี่น้อง ไป ก่อนตลาดเพิ่นสิปิดเพิ่นเริ่มปิดแล้วตอนนี้เนาะเพิ่นสิไปขายตลาดแรงเลย พอเด็กๆไหม
เอาน้ำแข็งซื้ออยู่นอกบ่
แม่น มีหยังแน่ที่เฮาสิซื้อเหลือแต่ไข่เนาะ เกลือมักพริกปลาแดกแป้งนัว
ซื้อยังมากินนะซื้อแต่อันนี้นะเนาะพอละ ยังหมดลายเลย30แสนเลยก็ยัง
มันเลยที่เครื่องอยากได้นี่มันเลยที่
ค่ะ ฮะ แตงนัวเขาก็เอาแล้วเนาะ
บ่วงเบียงแล้วมาติบข้าวติบน้ำเด้
ก็ติดเข่ายัง
อันนี้ติบข้าว
ติดเข่า
หนึ่งแหละพี่น้องซื้อหลายอย่าง
น้อยอันนี้นะ
อ๋อด้วยผมขอบใจ มาศูนย์เลยพี่น้องเลย
ตัวนี้แหละแพงที่สุดเลย
เพราะว่าเฮาสินะ ไปเปลี่ยนหนึ่งน้ำมันเครื่องรถไถเขาก็ใส่งานแล้วก็มีน้ำมันโค้งมาแน่พี่น้อง
ว่ามือนั้นก็จะใส่ตัวไหน ตุกหนึ่งพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่พอตัวนี้ก็สินตีนมันปะเอาใส่
มือนั้นก็ลืมไปตุกหนึ่ง
รูปหล่อ <laughs> บูดเลย <laughs> อยากได้เบ็ดอยากนอนก็อยากนอนไปเอาเครื่องมาใส่เอาเครื่องมาใส่1,000 บาทพี่น้อง ยังเหลือรถจักรเฮา หักละหักเราบ่ได้ห่อเราบ่ได้ห่ออยู่นี่ต้องห่านเทิงบ่เราบ่ลำห่อปะ ห่ออยู่บ้าน
ว่า เคยจ่ายเงินป่านนี้โอ้
อย่าละเอาใส่เป็นประโยชน์
ว่า อยู่ใส่เด็กเกิบนี่เนาะ
ไปพี่น้อง ยังบ่ทันฮอดเฮือนอยู่ตอนนี้ แวะ
มาจับทุกอย่างเหียนะ
ชูโนโปนะพี่น้องแวะเติมเน็ตนะ
ใส่ไว้ในหัวนะแล้วพอไปนะ
เป๊ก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 ฮะ
มาจะได้พาไปจมูกยังบ่ได้อยู่วะ
เท่าไรเลยคือบ่ซื้อเอาทางบัดทั้งหมดทั้งมวลก็หลายอยู่พี่น้องนี่แหละเมื่อสรุปกันอยู่เฮือนพุ่นแหละ เนาะว่ามีหยังแน่ ก็แวะเติมน้ำมันขากลับก็อยู่ปั๊มตะคุณนี่แหละ ตอนแรกว่าสิห่อเบาะบังเอิญว่าอาหารก็จะบ่ได้ห่อเนาะเพิ่นมีแต่ ร้านอื่นก็เลยบ่ได้ห่อ
เท่าไหร่แล้วว่านะเพลงบ่
บ่ฮอดบ่แพงมาได้300-400 400 บาทนี่แหละเฮามีเวลาเฮาสิไปห่อ
ดูหน้าก่อน
แล้วก็ไปถ้าเฮ็ดครัวแล้วเฮาก็ไปห่ออยู่พุ่นผักเซหั่น ใกล้บ้านเฮาไป เดินทางก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ไปพี่น้องเอ้ยเมื่อก่อน
ค่อยค่ำลงแรงแล้วสิมารับลูกรับเต้ามาตรงเฮียนอีกบัดนี้เมื่อ
แม่นกลับมาแล้วบ่ปานนี้
ลายคลิปกันอยู่เฮือนไปเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคพี่น้องตัดภาพมาฮอดเที่ยงหน้าแล้วตอนนี้เงาโอ้ขับรถแดด
เหงาเลยเนาะ
ฮอดปากจนแตกมันละ
ฮ้อนเอาเมื่อย
เดี๋ยวขึ้นไปรับเด็กๆกันก่อนพี่น้อง ไข่ก็มาแวะซื้อเอาในบ่อนใกล้สิฮอดบ้านนี่แหละ
เอาชื่อแต่พูดนะยามันแตก
ยันมันแตกซื้อมาแต่ซิโนมันทางไกล แพงในไข่ ขึ้นเหมือนราคาเก่าเลย ใส่มันขึ้นกับจอนกันพี่น้องแล้วก็สิขึ้นไปรับเอา สองไอ้น้อง เทิงบ้านพุ่นแหละเพราะว่า 4:30 ตอนเนาะ หรือว่าสิพากันย่างมากับจัก
ไปหุบเอาตลาดอันโนเลย
วัดเนาะ แถวเซโนนี่
เมามาตลาดโนเลยด้วย
เหล็กยงเหล็กย่างหลายอย่างอยู่ เครื่องใช้ของซอยนี่พี่น้องคันได้ไปแล้วก็ ใครแน่แต่ไปสองมื้อนี้คันไปสี่นี่สิหลายหมดหลายกว่านี้อยู่ ตื่นแล้วน้องลอยกัน
ดูเลย
นะ อ่ะเอาขึ้นไปก็เทิงเฮือนก็สิสรุปคลิปเลยเนาะว่ามีหยังแหน่มื้อนี้หนึ่งขวดพี่น้องที่ซื้อมามื้อนี้สองแล้วก็กระโตกของจอนเพิ่นเนาะ สามไข่ แต่หนึ่ง อันนี้บ่เกี่ยวกันแซวอึ่งเงินอึ่งซื้อเอง <laughs> แล้วก็มีตัวนี้น้ำมันแหน่น้ำมันทอดไข่ ซีอิ๊วน้ำปลาเนาะพี่น้องนี่แล้วก็ ซอส หรือว่าสิเม็ดหมูกระทะให้น้องแจ่มกินนั่นแหละอันนี้ยากระเพาะจอนเพิ่นยาดีกระเพาะ หลายอย่างอยู่พี่น้อง เอาตัวนี้ก่อนเนาะแล้วก็มี กุ้ง
ครึ่งโล
ครึ่งโลเนาะโล 100,000 ปลายครึ่งโล70ปลายพันแล้วก็ลูกชิ้น
ครึ่งโล หน่อยเดียวฉัน70ปลายพัน
ตัวนี้ก็สิเป็นหมูสามชั้นเม็ด หมูกระทะให้น้องแจ่มกินตาม FC เพิ่นบอกอะไรเนาะพี่น้องเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบอกอะไรแล้วก็มีกระเทียมน้ำพี่น้อง น้องลอยจากสอหน่อยหนึงตอนนี้แล้วก็มีวุ้นเส้น
ยังไม่ได้นอนเว้นเด้
เอาแล้วพอ
วุ้นเส้น แล้วก็ ผักกาดขาว
สาว
พอใส่ลายได้
ส่วนประกอบ
ปลายพันอันนะกะ
ประกาศขาวนะ
สองหัวนะกะ
แล้วก็ จอกสองหน่วยเพิ่นซื้อมามื้อนี้
นม
ต้มขนมนมเนยหลายอย่างแป้งนัวแน่ อันนี้ก็
เสียอึ้งขาดบ่ได้อันนี้
ขนมพี่น้อง แล้วก็ไม้ อิทูพี่น้อง ขนม นี่เอาเอง ที่คู่มือแหละพี่น้องสัญญาเสพติดขาดบ่ได้ตัวนั้น
นี่
แล้วก็ตัวนี้แน่
เบิ่งเกะเลย ไพ่เกะ
ตัวได้เนี่ย10,000มักเพชรบ่
10,000
10,000ละยาสีเผา10,000นะหลายอย่างเครื่องใช้ของซอยเครื่องกินนั่นแหละ
ได้เบิด
เงินคำที่ผู้ใหญ่เพิ่น
อาบน้ำ
ฝากมาให้
สบู่
มีหยังอันนี้คือหยังผักเอกรสดี
ผักสลัดห่อ
สบู่ ครีมทาผิวแล้วก็มีหยังปองหยังอันนั้นมาเบิ่ง หมักแตงอันนี้ปองหนึ่ง60,000
แพงพี่น้อง แพง
แพงตัวละอ่ะ
เอามียังอันนี้ต้องมันแพงที่สุดนี่
เด้
แม่น
น้ำมันเครื่อง
เครื่องรถไทยนี่
ตัวนี้น้ำมันโค้งพี่น้องตัวนี้ซี
นี่
เครื่อง
นรถไถ
มันเครื่องน้ำมันโค
สิมาแปลงเนาะลิ้นย่อยตลอด
มันคือบ่มี
ท่อบ่มีบ่ เท่าได้ศพมัน
อันนี้น่ะ ปีหน้าแล่นแล้ว 9,000อันหนึ่ง
แม่นแล่นแล้ว จักศพนะ
สาม
สาม หลายอยู่
นี่
ฮะ
สาม
โอเคเนาะ ก็สรุปคลิปเลยเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้กันเนาะ สรุปคลิปให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งทั้งหมดทั้งมวลก็หลายอยู่พี่น้อง หลายแสน
มันเป็นแสนนะ
หลายล้านเนาะ
2 ล้าน
เกือบฮอดหมดแล้ว ทั้งหมดทั้งมวล
เกือบบ่
เงินที่ป้าน้อยฝากมาจากฝรั่งเศสก็284 ดอลลาร์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ฝากมาให้
ช่องละแตะ
ซื้อของอยู่ของกินนี่แหละมาเฮ็ดหมูกระทงกระทะ
เกือบช่องล่างแล้วจอน
ให้เด็กๆกินนะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้มีจุดประสงค์ว่า วางกล้องลูก นั่งลง
นางน้อง
มานำพ่อ ว่าให้เฮ็ดหยังก็อย่างอื่นก็คือว่าซื้อข้าวต้มน้ำเนยให้เด็กๆนั่นแหละคือว่าซื้อของอยู่ของกินมาเฮ็ดหมูกระทะให้เด็กๆกิน ก็เพิ่นบ่ได้อยากให้เฮ็ดหยังส่วนที่เหลือนะอื่นก็ซื้อสิ่งที่แนวเป็นประโยชน์แหละพี่น้องเนาะพอรถไถเราก็ต้องได้ใช้ไถไร่ไถนาแก้ไม้แก้ตอก
ยามคนลำบาก
มันก็ได้ปัวแป้งบางเทื่ออื่นก็หาเงินพอแต่ได้ใช้จ่าย ปัวแป้งรถไถนำก็แทบสิบ่ทันนั่นเนาะพี่น้อง มันหลายอย่าง หลายเพเนี่ยบางเทื่อก็เปลี่ยนสเตอร์จักรผัด เปลี่ยนลิ้นจักรผัดบ่ทันได้เปลี่ยนเบาะก็ขาดพี่น้องมันก็ เอาเทื่อละอย่างก่อน เพราะว่าช่วงนี้หาเงินก็บ่ค่อยได้เลยพี่น้องมัน เศรษฐกิจคุมื้อนี่ราคาผัดแพงบัดนี้ มันก็บักเพชรใน 10,000
ต้องห่อเพราะว่าพ่ออึ่งอันนี้
โอเคพี่น้องเมื่อกี้นี่ก็น้องนุ่งเพิ่นมาเนี่ยก็เลยเมียงคลิปก็มาลุบมารวยเนี่ยพี่น้องขาดบักขาดตอนเพราะว่าเพิ่นมาเอิ้นเนี่ยไปเบิ่งดินนำดอนนำเนี่ย ก็เลยบ่ทันอธิบายเนาะเงินคำจักเหลือเท่าใดเนาะ ก็มาที่อธิบายใหม่เนาะส่วนที่ใช้ก็
แขกมา
หลายเติบอยู่พี่น้องก็อยากให้เบิ่งส่วนที่เหลือและให้จอนเพิ่นนับเบิ่งก่อนให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งเนาะให้ ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้เบิ่งนำเนาะพี่น้องว่า
มาสิจกให้เอาอึ้งนับไปน้อง
ส่วนที่เหลือเท่าใดเนาะแล้วก็ สิ่งของที่เฮาซื้อก็ฮู้แหล้วเนาะมันหลายอย่างหลายสิ่ง ให้จอนเพิ่นนับให้เบิ่ง
บ่มี
ใช้หลายอยู่
ใส่ลาย
ค่าใช้จ่ายแพงเนาะ
บ่เคยใส่ลายลายผลึกเฮานะป้า
นี่มีเงินแต่เฮือนแน่ไปขาดหมกน้ำมันแน่เนาะ
มีเจ้าไปตัดไม้ว่านี่เด้ 300,000
แล้วก็นี่ แม่นก็ถือดีแต่มีเงินคันบ่มีเงินนี่แจบเลยพี่น้องเอ้ย
พอดีเลย เติมน้ำมันเลย
อันนั่งนี่พอลาคลิปสิมาลาคลิปนำก็ลา
เอาตอนนั้นยังไม่ได้ไปใส่นะฮะคายางในค่ะ
บ่
ยางในรถ
ทางนั้นได้ยังค้างเอาใจไป
ยังค้างยังไม่ได้จ่ายเขาปิดห้าน
อันนั่งดินับมาขอบบุญขอบคุณป้าก่อน
นั่งลูก อย่าเดินไล่ลูก
อาจจะปากลูกอ่ะ
เอาฝุ่นฝุ่น
1
สะดุ
2 3
ดีใจ
ดีใจ
4
ดีนั่นมันได้ดีไป
5 เอา 5,000นะ
หากันนับไปต่อแม่น7,000ได้เงินอันนี้เอาไปแตกหมด2,000แล้วเงินบาท
1 2 4
เงินเก็บกับเบิด
4 100เอามีเงินกีบนำ100
เงินเก็บ200,000เหลือที่แตกซื้อเบ็ดบุกพุดนี่เด้
200 300
เท่าไหร่
300 2 4 6 8 10เงินน้อยนะ200 300 300
ใช่ปะ5,000
400 400ใบสะบัดยังครบมันบ่
เอ้า
ใบ 400
5,000 นั่นไป
ครบแล้วไม่ได้จ่ายจากบาทเลย
500 500
พอเราแตก2,000 บาทที่เราซื้อเครื่องอะไรรถนะ
ครบแล้ว 500 บาท 500 บาทครบแล้ว
200 บาทก็นำอยู่บ่อนนี้
ฮอดบ่ 500
500
นี่
เอาแม่
5,500บ่ทั้งหมด
5,500
นั่ง
มาน้องลอยมา
แต่ที่ทงอันหนึ่ง
นั่นบ่
จ่ายเก่งเลยพี่น้องเลย
5,500
เงินเรียนไหมอันหนึ่งเงินเรียน
เอาก็จะ
ยังอะไร 5,500เงินทั้งหมด 7,500กับล้านไปหมดไปอยู่หมดบ่น้ำลอยหมดแล้วหมดแล้วเนาะมีแต่กระเป๋าเปล่า
เต็มกัน
ยังใบสาวหั่นเด้
โอ้ใบซาวใบหนึ่ง ฮะอ๋อบ่แม่นบ่แม่นหมดแล้วลูกหมดแล้ว
หมดแล้วเดใบอันนั้นนะใบ10,000ใบ2,000
หมดแล้ว ทำนี่แหละ
เหลือ 10 ใบพัน
เหลือ สรุปแล้วเหลืออยู่
ป้าอะไรลูก
5,000
บ่เอาดอกใบพันกีบนะ
5,500กับ
ไว้แหละ
5,500กับ100,000พี่น้อง หมดไปอยู่2,000 2,000กับ1,300,000 เงินหมดนะ
เอานั่งอันนี้นะ
2,000 รวมแล้วเป็น2 ล้านปลายนะ
กูนะเลย
หมดทาง สารพัดเนาะ
แม่น
เด็ก
ก็
เกือบบักพุดเด้
เกิบน้ำแล้วก็เบ็ดพุทธศิลป์น้ำ เกือบ
300,000แล้วไล่เลียค่ะ
500เลยพุทธศิลป์ก็ได้ทั้งเบ็ดน้ำ
500เลย ทางแจ็คน้ำไปน้ำกันนั่นแหละพี่น้อง
ยัง
ก็ใส่
เอ้ยให้ห้องอยู่
ไม่แจกโซ่ซ้ำ
จนอึ้งกลับไปแล้วอยากได้อยากได้อยากได้ตัวน้อยก็ได้ ก็เลยอายเขาในจัก
อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็เงินส่วนนี้ก็คือสิเก็บไว้แหละใช้ทางที่เป็นประโยชน์ยามจำเป็นเนาะพี่น้อง เพิ่นทาง FC เพิ่นก็ยังบ่ได้ว่า
เตอร์นะ
ยังแหละหลังจากที่ซื้อของอยู่ของกินให้เด็กๆกับแจจอนเก็บไว้แหละเนาะพี่น้องเผื่อยามฉุกเฉิน
ดีใจเด้พี่น้องจอนจ้ะ
จังไดก็ขอบบุญขอบคุณ ทางป้าน้อยอีกเทื่อหนึ่งเด้อจากฝรั่งเศสขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงก็สิจบคลิปเลยพี่น้องเอ้ยมันก็ยืดยาวจนค่ำเลยบ่ค่อย
มันน้อยค่ะลบ
ยากแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ไปก็ไปสวยแหน่มื้อเช้านี่ตะ
แขกก็มาแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยกับแทกดินเบิ่งน้ำมันยมแน่ตัวแทนเพิ่น
ไปเอาไว้
ก็บ่ว่าหลายห่างสิลาคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะก็ขอให้ป้าน้อยอยู่ดีมีแฮงจากฝรั่งเศสเด้อที่
บอยไหลแมวเนี่ย
อุปถัมภ์ค้ำชูแต่ต้น จนฮอดปัจจุบันเนี่ยก็ยังช่วยเหลือลูกหลานคือเก่าพี่น้องเอ้ย จังไดก็
โอ้ยกันปลาบ่ซอย
ขอให้ป้า
ไหลแมวเนี่ยพูด
จงอยู่ดีมีแฮงแล้วก็ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้ป้าจง
ละใบ2,000 กีอันนั้นพันกีนะ
โอเคบัดนี้ก็ อวยพรให้ป้าเพิ่นเบิ่ง
เอาแม่ก่อน <laughs> เด้อพี่น้อง
เว้าตามแม่เบิ่ง ทางเด็กก็นบมือนำลูกนบมันทุกคน
ขอมกขอบใจป้าน้อยหลายๆเด้อป้าเอ้ย
เงินมา
นบร้อย
ให้แม่เว้าก่อน ขอบมกขอบใจป้าน้อยหลายๆขอให้ป้าสุขภาพเข้มแข็งเด้อป้าเด้อขอป้า ขอให้ป้าร่ำรวยร่ำรวยอีกเด้อป้าเด้
ป้าลำ
อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าสู้ให้มีเด้อป้าเด้
เงินทอง ป้าให้มาสำใดขอให้กลับคืนไปหาป้าร้อยเท่าพันเท่า
อ ขอมกขอบใจป้าหลายๆป้าเอ้ยคันป้าบ่ซอยก็คือสิบ่พื้นซำนี้ป้าเอ้ย
จอ
คือสิ อันนี้ก็ชื่นใจแหละป้าเอ้ยมีหยังก็ได้
ปีใหม่นี่ให้ป้าเฮงๆรวยๆปังๆ
ป้า
เฮงๆรวยๆ
อืม
เช้าเลยเจ็บแขวแล้ว
เด้อป้าน้อย
อ่า
ป้าน้อย
อ่า
ขอขอบใจป้าหลายๆดีใจหลายป้าเอ้ยสำหรับ
ขอบใจหลายเด้อ
ใจลายเด้อป้าน้อย ฝากเงินมาให้ซื้อขนมกับ
อันนั้นสำหรับปีใหม่นะขอให้ป้าได้รับแต่สิ่งดีๆเด้อป้าเด้อในครอบครัวป้าเด้อป้าเด้
ตาล
หมกขอบใจ
อขอให้ป้าได้รับเขาเด้อป้าเด้
แล้วก็ FC ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อที่บ่กดข้ามโฆษณาแล้วก็ที่
อ สาธุขอให้ป้า
กด Subscribe มาตลอดเนาะแล้วก็ติดตามมาตลอดถึงว่ายอดวิวบ่ขึ้นก็
ร่ำรวยกัน ดีใจหลายบ่แจ่มแจ็ค
ใจ
ดีใจ
คันป้าบ่ผากให้บ่เคยได้กินได้แต่ผากป้าผากให้ตอนนั้นน่ะก็ได้กินอีกตัวนี้เนาะ
อยู่ดีมีแฮงหมดสุขุทุกคนพี่น้องก็คลิปนี้ก็ยืดยาวแน่ก็ ลาพี่ลาน้องไปก่อนสำหรับคลิปนี้ไว้พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีหมดสุขุทุกคน
ป้าผากผู้เถื่อเขาก็ได้กิน
ลุงบ๊ายบาย
บาย
สบายดีพี่
บายปะลุง
บ๊าย
น้อง
บ๊ายบาย
บาย